ใส่เลือดแล้วนะ
อาจารย์จ้าจ้า
ระดับนี้แล้วเออวิน่ากินว่ะ
อ่ะที่เหลือเก็บไว้กินกัน เดี๋ยวเด็กล้างจานไม่มีกิน
โอ้โรยสวยสีสันสีสัน
อ่ะเสร็จแล้วยกไปชิมกัน หน้าตามันเป็นอะไรกันวะ พร้อมกันแล้วใช่ไหม ชิมจ้า
เออ
อะไร
มันไม่ไหวอ่ะรู้สึกว่าปวดท้องอ่ะ
นี่มันหัว
ปวดหัว
นี่มันท้อง
มันก็กูก็อักกระหวนอ่ะเหมือนกูจะออกลูกอ่ะ
มึงจะท้องได้ไงในเมื่อมึงทำหมันแล้ว ชิม
โอ้มันกูไม่ชิมได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะทำไมไม่ชิมอ่ะ
กูไม่อยากชิมอ่ะชิมทีไรกูก็ได้รสชาติเดิมเผลอๆเหี้ยกว่าเดิมอีกอ่ะ
น้องจ๋าเมื่อคืนนี้ปู่มาเข้าฝันว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้หม้อเนี่ยเป็นสูตรของท่านคุณปู
อ๋อ่ ปู่ที่มาเข้าฝันที่บอกให้ฉันฟังใช่ไหม
ใช่
นี่ปู่มึงยังไม่ไปเกิดอีกเหรอ
เดี๋ยวตบปากแตกเลยเร็วๆเถอะ
อืม อืม อุ้ย เออ
ไปไปเนี่ย
ใบใบนิดนึงเวลาขึ้นทางด่วน
อ่ะ
จ่ายเงิน
ใช่ใช่ใช่
เขายกป้ายอะไรให้คุณ
ผ่าน
ป้ายอะไร ผ่านใจ
เย้
อร่อยดิ
เอาอะไรอีกอะ
รสชาติได้กินได้แต่กินปากมึงไม่ใช่เนี่ย ไม่จำเป็นไม่ต้องจูบต่อหน้าคนอื่น
จ้า
เก็บอาการไม่ได้
อ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ อุ้ยอ๋อ
โอ้ยโดน
เป็นอะไร
โดนของอ่ะ
โอ้ย
องลงเหรอ
เป็นอะไร
จะออกแล้ว
เฮ้ยจะออกจริงๆเหรอตบมือหน่อย
โชคดีนะโชคดีนะ
โชคดีออกจากร้านไปเลย
ขี้
โอ้ยบ้า นั่งลงแล้วรีบชิม
อีกตัวมันนี่มีขี้ด้วยเหรอ
อยากเห็นมันไหมล่ะ
มันไม่ใช่จีเลน
ชิม
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ที่มันเป็นกระเทยว่ามันไปรับขันห้ามา
บอกให้ไปรับขันก็ไม่รับ
คือไปรับสบู่อย่างเดียว นี่ต้มยำให้ยาพิษกินเข้าไปเถอะ
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
ตายไหมเนี่ย
เฮ้ย มึง
ไม่ไม่
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย โอ้
พันใหญ่
โอ้ยกำกำ
ไปไง
โดนมากเลย
เฮ้ย อ่ะคุณพิภพ
ไอ้ ไอ้แพะ
อะไรอีกอ่ะ
กูไม่ชิมได้ไหม
เฮ้ย
ลิ้นกูไม่รู้สึกอะไรแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ชิมทุกวันเลย
คุณพิภพครับ
โอ
คุณลองชิมสักครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณมันเป็นสูตรของท่านคุณปู่จริงๆ
้ ชิมทุกวันนี่จนลำไส้กูอักเสบไปเนี่ย โอ้โหไอ้แพ้เอ้ย
เอ้ย
อ้าว
เอ็งทำอย่างนี้มัน ผ่านสิวะ
บอกแล้วไงว่าวันเนี้ยเป็นสูตรของท่านคุณปู่จริงๆ
อะ
ที่มาเข้าฝันเมื่อคืนนี้
อืม
สำเร็จแล้วร้านเราจะต้องใหญ่โตมีคนมาเราจะรวยแล้วอาหารเราจะเริ่มออกอย่างเดียว
เย้